คุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิ
ผู้หญิงทำมาหากิน
น ไปคิวยาวรอไปเลยรอไปชาติหน้าเลย
ยาวยาวยาว
ด้วยอ่ะ
นั่นน่ะสิไม่ได้กิน
วันนี้ไม่ได้กินเพราะว่าพี่สี่คนเหมาไข่เขาหมดแล้ว
เดี๋ยวก่อนแนะนำพี่ใจก่อนคุณผู้ชมค่ะนี่คือพี่ใจไข่ปิ้งเงินล้าน
เอาไม่ได้
นี่คุณผู้ชมอย่าดูถูกว่านี่คือไข่ปิ้งนะแต่เป็นไข่ปิ้งที่ไม่ธรรมดานะจ๊ะ
ตะแคงข้างกันหน่อย ใช
ทำไม่อ่ะทำไมอ่ะ
ไข่ปิ้งที่
ก็ไข่ปิ้งเงินล้านนี่คะคุณแม
เงินล้านไง
เอ่อ
นี่เดี๋ยวไข่เราจะออกหรือเปล่า
จ้ะ อ๋อเหรอเหรอแต่ทำไมเรานั่งลำบากวะเดี๋ยวกันอ่ะโอเคนั่งอย่างนี้ก็ได้ได้แล้วได้ได้พี่ใจโอเคนะพี่ใจไม่ได้กลัวพี่ใจเห็นนะกลัวเหม็นค่ะกลัวเหม็นค่ะโอเคนะพี่ใจนะ
ได้ยัง ได้ยัง พี่ใจจ๋าปกติพี่ใจขายที่ไหนคะ
เออ
อ๋อตลาดบิ๊กซีนครปฐม
นครปฐม
นครปฐม
ขายมานานยังคะพี่
อ๋อ
สิบสี่ปี
พี่ใจเป็นพ่อค้าขายไข่ปิ้งที่มีลูกค้ามารอกินมากมายเพราะว่าพี่ใจเนี่ยเขาพิถีพิถันกับไข่ปิ้งมากครับแถมมีไข่ปิ้งให้เลือกกินถึงหกระดับเลยนะครับเนี่ยทั้งไข่สุกไข่ลวกไข่ตานีไข่ยางมะตูมชอบแบบไหนสั่งลุงใจได้เลยและถ้าใครไปตลาดบิ๊กซีนครปฐมจะเห็นเลยว่าลูกค้ามารอคิวยาวเหยียดกันเลยทีเดียวเขาขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะจ๊ะและแบบนี้จะไม่ให้เป็นไข่ปิ้งเงินล้านได้ยังไง
รอ
คิวที่มันยาวๆเขารออะไรพี่ใจจ๋า
เหรอ เออ
อ๋อเขารอไข่ลวกไข่วุ้น
อ๋อเขารออ๋อแสดงว่าไม่ได้มีแค่ไข่ปิ้งอย่างเดียวสิแสดงพี่ใจมีทั้งไข่ลวกด้วยแล้วไข่อะไรอีกพี่
อ่า ไข่ตานีไข่
ไข่แข็ง
ไข่ตานีไข่
มะตูม
ตานีเป็นยังไงตานีเออไม่
มะตูม
เออเออ
เคยรู้
จริงไหมคุณแม่ไม่เคยเห็นเหรอตานี
ไม่เคย
อ๋อดิบดิบบ้าง
มันมันไข่แดงจะไม่สุก
เออดิบบ้างสุกบ้าง
อืม
อ๋อสุกๆดิบๆ
อ๋อ แล้ว
เป็น
ประมาณนี้
เนี่ยนี่ไข่อะไรแดงเหลืองเขียวอะไรเนี่ย
ยาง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  นั่นน่ะสิอันนี้คืออะไรฮะ
ไข่เยี่ยวหมา
ไข่เยี่ยวม้าก็เอา
เอามาปิ้งเหรอฮะ
ปิ้ง
มาปิ้งเหมือนกัน
อุ๊ยงั้นงั้นหนูขอลองหน่อยไม่เคยเห็นไข่เยี่ยวม้าปิ้ง
ปิ้งได้
อ๋อจริงเหรอ
เออ
เออไม่เคยเห็นพี่แม่มพี่ใจ
ถ้างั้นเราต้องต้มก่อนไหมพี่พี่ใจจ๋าทุกอย่างต้องต้มก่อนไหม
ไม่ต้มเอาเลย
ปิ้งเลย
ปิ้งเลยใช่ไหมคะ
เอาปิ้งเลยอ่ะ
อ๋อหมายถึงว่าที่เรากินอยู่นี่คือใช้ความร้อนแล้วก็ต้องรอเท่านั้นมันถึงจะได้
ใช่
งั้นถ้าเป็นไข่ที่พี่ใจให้หนูอันนี้กี่นาที
อ๋ออันนั้นสามนาที
สามนาที
สามนาทีนี่คือเป็นยางมะตูม
แล้วพี่พี่พี่ตั้งตั้งเวลารอเหรอ
อ๋ออันนี้ไม่จับนาฬิกาจับที่ความร้อนเรา
จับเอามือสัมผัส
พี่อังไข่ไม่รู้เลยเหรอ
อ๋อคำ
อ่า
เออ
คำไข่รูปไข่ก็รู้เลยว่าอันไหนเป็นยางมะตูมอัน
อ่า
เออ
ไหนสุกแล้วอย่างนี้เหรอ
พี่ไหนหนูลองอังมั้งดิ
เฮ้ยเอามาตรงนี้เดี๋ยวมันนี้
อ๋อเหรออุ้ยอันนี้มีอันนี้ไข่เยอะมาน่ากินจังเลยอะตั๊ก
ก็นี่ไงฉันลองกินดูได้ไง
อันนี้กี่นาทีพี่ใจ
โอ้อันนี้มันโดนร้อนก็ใช้ได้เลย
อ๋อเหรออ๋อมันสุกอยู่แล้ว
เพราะว่ามันสุกอยู่แล้วพี่พี่ใจใช้เวลานานไหมกว่าที่จะรู้ว่าไข่ใบนี้มันสุกขนาดไหนปานกลางเป็นยางมะตูมหรือว่าสุกแบบสุกเลยอะไรอย่างเงี้ย
เอออังไข่อ่ะ เออ
อ๋อที่ว่ารู้เรื่องหมด ก็ปีครึ่ง
ปีครึ่ง
กว่าจะรู้ได้
กับการอังไข่หนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีเนี่ยเหรอพี่หรอ
ปีครึ่ง อ่าอ่า
ต้องใช้ประสบการณ์ลอง้มาเลอะลองมาเยอะลองมาเยอะขอดูมือพี่เขาหน่อยเป็นไง
โอ มันต้องใช้เวลา อือฮึเออไหนเดี๋ยวจับขอจับมือหน่อยเถอะ
แต่พี่ใจขอจับมือหน่อยเต้ ไอ้มันก็นุ่มนะ
มือด้านไหม
พี่ใจเวลาเวลามันร้อนมากๆพี่ใจมีวิธีไหมอย่างบางพองๆเงี้ยมีไหม
เหรอ เออก็โอเคนี่
อ๋อนี่ไงผ้าเปียกรีบมาหาผ้า
ไม่สุกไม่เสกบ้างเหรอมือเนี่ยพี่ใจ
ไม่มือพี่ก็ไม่สุกแต่ไข่พี่ก็สุก จะอยู่หน้าเตาตลอด
เพราะอยู่หน้าเตาพี่ใจได้ข่าวว่าพี่ขายไข่อะจนมีเงินเป็นล้านจริงไหม
ขาย
จริง
นี่แค่นั่งอังไข่อย่างนี้พี่ได้เป็นล้านเลย เอาจริงเอาจริง
ขายวันเท่าไหร่พี่อ่าหนูถามจริงๆ
มันมีขั้นต่ำแล้วก็
ขั้นต่ำ
มีขั้นต่ำก็หกร้อย
สักกี่บาท
หกร้อยใบ
ขั้นต่ำก็หกร้อยใบ
หกร้อยใบ
ต่อวันเหรอ
วันหนึ่งขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงพี่ใจจ๋า
สี่โมงเย็นถึงห้าทุ่ม
สี่โมงเย็นถึงห้าทุ่ม
อ๋อเขาไปขายมื้อเย็น
ตอนเช้าเขายังไม่มาเดินตลาด
อ
โอ
แล้วก็เป็นตลาดนัดรอบเย็น
ืม
เคยมีลูกค้าดุมั้งไหมแบบว่าพูดเบาๆ
น่าจะมีอ่ะ
ดุ
น่าจะ
แก
แกก็ไม่
มีอ่ะ
พูดเบามากเลยเนาะ
ดุแกก็ไม่ว่าเพราะว่าแกไม่ดุกลับไงพวกเรายังดุกลับไง
เป็นคนเรียบร้อย
คือมีมีพี่ปิ้งรอบ้างไหม
ไม่ปิ้งรอสดๆเลย
ต้องสดๆอย่างนี้เลยเหรอพี่เหรออ่ะแล้วแล้วตักจากได้แบบไหน
เออหนูอยากได้แบบสุกๆแล้วหนูจะกินเดี๋ยวนี้ด้วยพี่จะกินเดี๋ยวนี้จะกินตอนนี้เลย
อ่ะ
หนูไม่รอหนูไม่รอพี่ใจ
เอาไงดีพี่ใจ
อ๋อมีมีได้เลย
เออได้เลยได้เลย
อ่ะก็มีได้เลยอีกเหมือนกัน
เอาตัก
โอ้ยสุกจริง
อร่อย
ตักแบบสุก
ด้วย
อืม
คุณแม่หยิบแม่นตลอดสองแล้วนะ
ๆเป๊ะมากอ่ะ
มาก
คุณแม่เอาแบบไหนคุณแม่เอาแบบไหน
เออเออเอาแบบไหน
ดูซิจะหยิบแม่นตามขอได้ไหม
เอาตานี
ของคุณแม่เอาเป็นตานีให้พี่ใจ
อ่ะตานีตานี
อ่ามี
อ่ะดูซิพี่ใจจะเลือกถูกไหม
อันนู้นตาถั่วอันนู้นตาถั่วพี่ตัวตาถั่ว
แล้ว save ตัวเองยังไงอะมือจับไข่ร้อนทุกวันนะก็จับมือเปล่าอย่างเงี้ยเหรอ
แบบ มือเปล่าไม่ได้ใส่ถุงมือ
แล้วก็มือไม่ด้านเลยนะแปลกมาก
ถ้าไปใส่ถุงมือมันดูไม่ออก
เพราะสัมผัสไม่ได้เนาะ
อ่าอ่าไม่ได้
อ๋อพูดเบาๆอย่างนี้ตลอดชีวิตเลยเหรอพี่เหรอ
แต่จริงๆพี่ใจเมื่อกี้พี่ตั๊กถามว่ามีเงินล้านซื้อสร้างบ้านสร้างไปเท่าไหร่
โอ้อันนี้ อ๋อ ล้านสี่
โอ
สร้างบ้านไปล้าน้สี่
อ่า
ที่ไหนไปสร้างที่ไหน
ที่บ้านเกิด
เป็นหนี้เปล่าล้านสี่เนี่ยเป็นหนี้เปล่า
ฮะขายตรงนี้แหละ
เงินสดเหรอพี่เหรอ
ใช่
ฮะล้านสี่เนี่ยพี่ใช้เวลาเก็บกี่ปี
ก็อยู่ห้าปี
ฮะกี่ปีนะ
ห้าปี
คุณผู้ชมแกขายไข่ปิ้งอย่างเดียวนะเก็บเงินอยู่ห้าปีได้เงินสดล้านสี่
อร่อยมาก
เงินสดนะจ๊ะ
เอาเอากลับไปปลูกบ้านได้หนึ่งหลัง
โดยที่ไม่ได้ทำอาชีพอื่นเลยเป็นเงินขายไข่ปิ้งอย่างเดียวเลยใช่ไหมฮะพี่
อืมใช่
ใช่ พี่ใจเมื่อก่อนพี่ใจทำอาชีพอะไรมาก่อนก่อนที่จะมาขายไข่ปิ้งอะค่ะ
เออพี่ใจ
ก็ทำนาเนี่ยแหละ
ฮะ
พอแล้วพี่ไม่ต้องทุบแล้วพอ
ทำนา อ่ะ
ทำนาทำมาแล้วอ่ะขายอะไรอีกมั่ง
ทำอะไรอีกพี่
แล้วก็ทำงานโรงงานด้วยก็
ทำไมหนูคุยกับพี่หนูทำไมร้อนยัง
ก็ไปอยู่หน้าเตาไง อยู่หน้าเตาไง
คุณผู้ชมพี่ใจคุยไม่เก่งจริงๆอ่ะพี่ใจก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องเข้ามาอยู่กรุงเทพหรอกก็คือแบบมาตามเพื่อนถูกป่ะ
อ๋อ
เออมาตามเพื่อน
มาตามเพื่อนพอเพื่อนมาถึงก็อ่ะไปไปทำงานโรงงานก็เฮกันไป
เออ เออ
อ่าอ่า
อ่ะไม่ชอบออกไปขายไอติม
เดี๋ยวเดี๋ยวใครสั่งเนี่ยใครสั่งยังไม่มีใครสั่ง
เขินไงเขินก็ทุบใหญ่
ผู้หญิงทำมาหากิน
หนูขออนุญาตนะพี่นะระดับความร้อนของไข่ที่มันจะเป็นตานีเป็นมะตูมเป็นแบบสุกแบบสุกเลยอย่างเงี้ยหนู
ตอนนี้มะตูม
อ่า
ขออนุญาตนะ
อันนี้
ขออนุญาตอุ้ยร้อนเนาะ
ร้อนว่ะ
แล้วไงไปทำไม
ร้อนเหรอร้อนเหรอ
ความร้อนประมาณเนี้ยอันนี้เป็นอะไร
อันนี้เป็นอะไร ระดับไหน
ระดับไหนพี่ตานี
สุกมะตูมตานี
เออ
แม่จริงๆเลย
นะ
อยากรีบกลับบ้าน
โอ้ ร้อนร้อนร้อน
อันนี้อะไรไอ้นางนี่นางนี่กลับไปก็ไม่มีประโยชน์
เออ
นี่ฉันสองคนนี่นี่ไข่อินเตอร์ด้วยไข่ฝรั่ง
ของหนูที่บ้านต้องอย่างนี้ค่ะ
พี่ใจอย่างนี้สุกแล้วใช่ไหม
เอาของหนูเมื่อกี้ระดับนี้คือคือยังไง
ขายก่อนดิ เอออันนี้อะไร
ระดับสองเป็นวุ้น
เป็นวุ้น
เป็นวุ้น
อ๋อเป็นไข่ลวก
อ๋อแกะดูไหม
แกะแกะแกะ
เอางั้นแกะ
แกะดูไหม
ว่าใช่ไหม
เลย แกะ
อ่ะแกะ
ว่าใช่
เลยว่า
ดูแกะดูแกะดู
ไหม
แม่นไหมหนูอยากรู้ว่าแม่นหรือเปล่า
แกะดู อุ้ยเจ๊
ว้ายจริงด้วย
อ๋อโอ้ย
เฮ้ยแม่นมากเลยอ่ะ
เป็นลวกอ่ะ
ไม่ได้แม่นหรอกเป็นประสบการณ์
อ๋อไอเราไม่ถนัด
แต่มันร้อนมากเลยนะ
เราไม่ถนัดจับฉันถนัดจับอย่างนี้มาก
ต่อต่อ
พี่พี่ใจพี่ใจตอนเนี้ยมีบ้านอยู่แล้วล้านสี่ยังขายไข่ปิ้งอยู่เห็นบอกว่าจะขายอีกได้สักพักหนึ่งอะเหตุผลคือ
อืม
จะเก็บเงินอีกสักสามล้าน
อีกสัก
โอ้สามล้าน
เอาไปทำอะไรจะเอาไปทำอะไร
ทำไมพี่ใจเอาไปทำอะไร
ก็ฝากแบงค์ไว้
ฝากแบงค์ไว้เป็น
ฝากแบงค์ไว้ดูแลตัวเองตอนแก่
ใช่ใช่
ทุน
แล้วมีเมียป่ะเนี่ย
แล้วแล้ว ไม่มีไม่มีลูกไม่มีเมียนี่คือนี่คือเหตุผลเออไม่ไม่ต้องมีเงินจ่ายไปทางอื่นเลยอ่า
ไม่มีลูกอ๋อโสดเหรอ
ไม่มีลูกไม่มีเมียมีผัวใช่ไหม
ไม่ ต้องบอกเลยน่าชื่นชมคุณผู้ชมค่ะอ่าไม่ได้มีภาระลุงลังลูกเมียก็ไม่ต้องพูดถึงละอ่าพ่อแม่ล่ะพ่อแม่ล่ะ
ใช่ใกล้สุกใกล้สุก เออ
เพราะพ่อแม่ไม่มี
อ๋อเหรออยู่คน
โอ
เออ
เดียวเหรอพี่
้ยตัวคนเดียว
อ๋อแกอยู่คน
อ่า
เหงา
เดียว
หาเก็บคนเดียวเลยเนาะ
อ่ะ
เพราะฉะนั้นทุกวันนี้หาเงินเพื่อที่จะเอาไว้เลี้ยงตัวยามแก่
อืม
ยามแก่
เฒ่าเนาะนะ
โอ้
เฒ่า
พี่ใจเนาะ
คิดถูกต้องเลยอ่ะ
แต่รู้ไหมคุณผู้ชมขาเงินที่พี่ใจอยากมี สามสี่ ล้านแต่ถ้าหนุ่มคนนี้แขกรับเชิญคนต่อไป สามสี่ ล้านทำให้เป็น สามสิบ ล้านได้
โอ้
อ่า
เขาเป็นใครอ่ะ
ต้องคุยกับเขาเลยค่ะเชนธนาค่ะ และน้องเจมมามาเจมมาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาเชนมา
รับไข่ไหมรับไข่ไหม
นั่งก่อนนั่งก่อน
เชนที่นี่รับแขกรับเชิญนั่งพื้นนะลูกนะ
ครับ ได้ครับ
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
พี่ใจวันนี้นะมีเศรษฐีมานั่งกินไข่ปิ้งกับเรา
ดีเลย พี่ใจสวัสดีครับ
พี่ใจ
สวัสดีค่ะ
น้องใจค่ะน้องเชนน้อง
เชียร์เลือกเลยลูกเลือกเลย
เดี๋ยวขอขอจับหน่อยที่มันร้อนโอ้ร้อนจริงนะ
เชนเออ
ร้อนไหมร้อนไหม
ร้อนร้อนร้อนมากร้อนมาก
เอ
ทำไมไข่ถึงมีหลาย
อ
อันนี้เป็นไข่เยี่ยวม้าเจนที่
สีอะคะ
ไข่เยี่ยวม้าใช่ไหม
เป็นสีๆเนี่ย อันนี้เป็นแบบว่าเป็นแบบว่าสุกแล้วหนูกินอย่างนี้ได้ไหมหรือว่าชอบเป็นแบบมะตูมลูก
ผมเนี่ยจริงๆก็กินได้หมดเพราะว่าเมื่อก่อนเราเป็นนักร้องใช่ไหมเราก็จะอาศัยดูแลตัวเอง
ค่ะ
และเจมส์ล่ะคะกินไข่เชนกินไข่เชนอร่อยไหมคะ
ปกติคือของเจมนี่เพิ่งเพิ่งจะคลอดน้องไอ้ตอนที่ดูแลตัวเองตอนที่ตั้งครรภ์นะคะเจมจะทานไข่ต้มอะวันละสองฟอง เพื่อช่วยบำรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือเพิ่งคลอดเหรอ
น้ำนมใช่ไหมน้ำนม
ใช่ค่ะค่ะ
หกเดือน
ดูหุ่นคนเพิ่งคลอดลูกสิ แล้วดูคนคนรอดคลอดมายี่สิบกว่าปี
<laughs>
หนูได้ผู้ชายใช่ไหมลูก
ผู้ชายครับ
ผู้ชายค่ะ
ชื่ออะไรอะเจมส์
น้องสเปซ
น้องสเปซค่ะ
อ๋อสเปซ
สเปซอะ
อวกาศเอออย่างเงี้ย
อื ม
น่ารักเนาะ
อยากมีสักกี่คน
จริงๆแผนไว้สักห้าคน
แล้วผลิตแทนพี่เพราะพี่ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเขาต้องมาผลิตแทนแก
ฮะ เนี่ย แล้วยังไงนะ
แกไปยุ่งอะไรกับบ้านเขา
ไม่
เพื่อประเทศชาติ
นี่นี่พวกเราคุยกันโครมครามนะพี่ใจนะเป็นคนที่โฟกัสกับอาชีพแกมาก
ยัง แต่ผมชอบเขานะมันมันมันแบบว่าต้องเป็นเขาอ่ะคือเกิดมาสามสิบกว่าปีไม่เคยเห็นอย่างนี้นะ
ความชำนาญนะ
ใช่ป่ะ
คำคำไข่แล้วรู้ว่าข้างในมันเป็นยังไง
ใช่
เออไหนพี่ลองคำดิ มา มา
เอางี้เดี๋ยวให้เชนเดี๋ยวพี่หยิบมาให้น้องเชนอันหนึ่งนะแล้วให้น้องเชนทายว่าอันเนี้ยอยู่ในเลเวลไหน
อ่ะ ครับ อ่า
อ่าแล้วให้พี่พี่ใจต้อดู ต้อดู
อะไร
พี่ใจพี่หยิบได้ยังไงวะ อุ้ยหล่นเฉงเลย
เขาเขารูปเหมือนไม่รู้สึกร้อนเลยนะ
อุ้ย โอ้
เออ
เอาเชนเอาเอาเชน
อ่า
พี่เชนนะพี่เชนลอง
เอาเชนหยิบมาลูกหนึ่ง
อู้มัน
จับดูดิ
ร้อนไหมล่ะ
มันก็ร้อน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 
ร้อนร้อนเมื่อกี้ร้อนมาก
นี่มีที่ช่วยนะเชนนะ
อ่าอ่า
อะไรเชนทายว่าอันนี้อยู่ในเลเวลไหน
อุ้ย
ร้อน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 
อุ้ยร้อนมาก
ผมว่าอันเนี้ยเกือบสุกเกือบสุกไหมพี่
จริงร้อนจริง
ถ้าให้ตอบเป็นเกือบสุก
เกือบสุก
เกือบเก่ง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดก่อน
เก่งเห็นไหมตาย
ทำไมถึงเดาว่าเกือบสุกอะคะ
เก่ง
เพราะว่ามือเกือบพอง
เชนฟังเรื่องพี่ใจเมื่อกี้ที่คุยกันรู้สึกยังไง
มาก ดีนะครับคือจริงๆแล้วผมเนี่ยชอบอ่า
จริง
โอ้ย
เกือบสุกเกือบสุกคือผมเนี่ยมีคติว่าการจะทำธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
จริงๆด้วย
ค่ะ
คือคนเนี่ยจะทำตามลอกอะไรก็ได้แต่ว่า
อืม
ถ้ามันผูกขาดว่าเฮ้ยมันต้องมีความสามารถแบบนี้มันต้องเป็นเราเท่านั้นหรือน้อยคนในประเทศเท่านั้นมันถึงจะเป็นธุรกิจที่ยั่งยืน
ค่ะ
และอันนี้ผมตอบโจทย์เลยว่ารู้สึกว่าพี่ใจเขาก็คือหายากกับคนอย่างเงี้ย
ต้องเป็นพี่เขาเท่านั้น
ต้องเป็นพี่เขาเท่านั้น
ใช่ไม่มีใครจะ
เข้ามา
อ่า
มาจับความสุขของไข่ได้อะ
เข้ามาถูกทาง
ครับ
ค่ะ
เขาก็ใช้เวลาตั้งปีกว่าสองปีนะ
เอ่อ
สองปีกว่าจะ
กว่าที่เขาจะ
ถามถามพี่ใจตรงๆดีกว่าว่าทำไมทำไมพี่ถึงมุ่งมั่นในการจับไข่เป็นอาชีพครับ
อังไข่
เออน้องคะช่วยเปลี่ยนว่าปิ้งไข่ดีกว่าไหมคะ
เออมันมันต้อง ครับ เป็นขายไข่
อังไข่อะ
พอจับไข่พี่ก็รู้สึกสยิวกิ้วถึงหัวพี่เลยอ่ะ
ขายไข่ ขายไข่พี่ใจ
มองดูมันง่ายดี
อืมอืมมันง่าย
มันง่ายดี
มันมันทำง่ายดี
ดี
มองดูมันง่ายดี
อะไรต่อพี่
ไม่ง่ายนะคะเราเราดูอย่างนี้ไม่ง่าย
ไม่แก
ไม่ง่ายนะ
เลยนะไม่ง่าย
ใช่ไหม
เออ
มีเงินล้านครั้งแรกนี่ภูมิใจไหมพี่
ดีใจ
พี่ใจถ้าคนอื่นอยากทำอาชีพอะไรก็ตามนะไม่ต้องมาขายไข่แต่รู้ว่ามันต้องลำบากหนูรู้ว่าพี่ใจต้องมีเทคนิคพี่ใจอยากจะบอกเขาว่าไง
ก็ตั้งใจทำกับ กับงานที่ตัวเองทำนั่นแหละ
ตั้งใจให้เต็มที่
คุณผู้ชมจริงๆแล้วนะพี่ใจคือตัวอย่างที่ดีในเรื่องของการมุ่งมั่นทุ่มเทไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็ตามถ้าคุณรู้สึกว่าคุณทุ่มเทกับสิ่งที่คุณกำลังทำตรงหน้านะ
ส่งเทป
แบบที่พี่ใจเป็นตัวอย่างคุยน้อยแต่รู้ไหมสมาธิเขาอยู่ในอาชีพ
อืม
เออเออ
อยู่ในว่าคนคนกินจะอยากได้เลเวลไหนหัวใจเขาอยู่ตรงนั้นน่ะถ้าเราทุ่มไปเชนเห็นใช่ไหม
เออใช่ใช่
ครับ
ความสำเร็จนะมันอยู่ในมันอยู่ในวงวานเราอ่ะมันอยู่ในชีวิตเราในไม่ต้องรอชาติไหนอ่ะชาตินี้คุณได้รวยแน่ๆได้จับเงินล้านแน่ๆ
อืมอืม
ใช่ไหมพี่ใจใช่ป่ะ
อืมอืม
เออ
พี่ใจ ละจากใครแป๊บหนึ่งพี่พี่จับเงินล้านมาแล้ว
อ่า
อยากรู้ไหมว่าจากเงินล้านเนี่ยทำให้เป็นร้อยล้านทำได้ยังไงพี่อยากรู้ป่ะ
อยากรู้
อยากรู้ใช่ไหมแน่ช่วงหน้าแน่
เออ มาฟังกัน
วันนี้เดี๋ยวพี่ใจเพิ่งกลับนะ
ผู้หญิงทำมาหากิน
อ่านะคะ
อันนี้ เดี๋ยว
อันนี้ชื่อ bobby
เดี๋ยวแป๊บนึง
พี่
แม่บ้าน อ่ะ
มาไงเนี่ย
โอ
พี่เชนพี่เชนพี่
้
bobby
สวัสดีค่ะ
ตอนแรกว่าจะส่งไปให้อามาโด
เออ
แต่ว่ามันงานหนักไปเอามาปิ้งไข่ก่อน
ฝึกปิ้งไข่ก่อน
งั้นเดี๋ยวตอนนี้หนูคุยกับเชมก่อนนะ
เออคุยกับเชนก่อนเดี๋ยวสุกแล้ว
อ่า
ครับ
เดี๋ยวจะเอาไปเสิร์ฟ
พี่ใจฟังด้วยอะไร
อ่ะเชนจ๋าพี่น่ะเห็นเชนนะเห็นเชนอยู่ในวงการเชนทำงานเกี่ยวกับเรื่องการขายทางออนไลน์นี่มาตลอดเลยนะ
ครับ อืม ครับ
โอ้แต่ว่าอย่างที่บอกอะเชนประสบความสำเร็จนะคะ
โอ้โหต้องบอกสุดๆใช่
คือเป็นดาราในยุคแรกๆนะที่ขายของทางด้านนี้แล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นร้อยล้านเลยนะคะแต่กว่าเขาจะมาประสบความสำเร็จตรงนี้หนูก็มีผ่านที่แบบว่าเจ๊ง
อืมอืม อืม ใช่
มีไหมมีไหม
เจ๊งมันก็มีหรอ
มีมีเจ๊งหนักๆในชีวิตในสองครั้งก็คือตั้งแต่สมัยเรียนปีสามอายุสิบเก้า
ฮะ
ยี่สิบ
โอ้ยเด็กน้อยมาก
ใช่คือตอนนั้นก็เหมือนแบบว่าได้พรีเซนเตอร์
ถือประสบการณ์เนาะ
ก็ยังไม่ไม่หายซ่าก็เอาเงินที่เหลือเนี่ยไปเปิดร้านเสื้อผ้าที่ประตูน้ำอีก
เออ
เออตอนนั้นก็ขายดีนะแต่ก็คือมีภาวะปิดถนนมีอะไรเงี้ยก็ก็เจ๊งไปคราวนี้เป็นหนี้โดยสมบูรณ์แบบ
อ๋อ เป็นนี่เท่าไหร่เป็นนี่เท่าไหร่
เป็นหนี้เท่าไหร่คะ
ห้าล้านโดยประมาณเจ็บ
ถือว่าหนักไหมเจน้องเจน
หนักมากช่วงนั้นหนักมากแล้วก็
เพราะเราไม่เคยเป็นหนี้ใช่ไหม
ไม่เคยครับแล้วก็ไม่กล้าขอไม่กล้าบอกที่บ้านด้วยเพราะว่าเหมือนเราเราเขาเรียกว่านอกลู่มาเพราะคือที่บ้านเนี่ยก็จะเป็นกงสีต้องตั้งใจเรียนไปเรียนเมืองนอกเราดันออกมาเป็นนักร้องอยู่คนเดียว
อืม อืม
เราก็แบบว่าปากแข็งไม่กล้าบอกที่บ้านอะไรเงี้ย
ตอนนั้นตอนนั้นน้องเชนอยู่
อืม
ครับ
อยู่กับวงอะไรนะคะ
Nice to meet you
Nice to meet you
ใช่ก็สิบกว่าปีที่แล้วนะครับ
แล้ว แล้วเห็นเห็นว่าพอเป็นหนี้เนี่ยต้องรับงานหนักเพิ่มขึ้นเลยใช่ไหมเพื่อหา
อืม ใช่ทุกงานงานวัดงานอะไรไปหมดงานบวชแห่นาค
โอ้ไปงานวัดด้วยเหรอ
ไปหมดครับกี่หมื่นกี่พันไปหมด
เออเออเออ
เข้าคอนเซ็ปต์ของรายการเราเลยเห็นไหม
เออ ครับ
เออ
เขาไม่ไม่
ไม่มีเงินน้อยไง
ไม่มีเงินน้อยเนาะ
มา
<laughs> ช่วงที่เราเป็นหนี้เนี่ยเราก็
ไม่
นอกจากร้องเพลงแล้วเราก็ไปสมัครงานประจำที่คลินิกแห่งหนึ่ง
อ่า อ่า
ทำงานไปเรื่อยๆมันไปเจอประสบการณ์ที่ว่า เขาเข้ามาหาเราเนี่ยเอ้ยฉันอยากสวยทำยังไงฉันต้องทำยังไงเราก็รู้สึกว่าอยู่มาวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ขายของอ่ะ
อืม ค่ะ
เออแต่เหมือนเราเรายื่นข้อเสนอให้เขารู้สึกว่าเขาดูดีได้
อ่า
เออคืออันนี้เป็นหัวใจผมเลยและท้ายที่สุดเราก็ยึดคอนเซปต์นี้มาตลอดชีวิตในการทำธุรกิจ
อ่า
เป็นใบเบิกทางในการทำธุรกิจของน้อ่งเชน
ใช
ครับ
แล้ววันนี้น้องเชนก็มาอีกหนึ่งธุรกิจของเขาคือตัวตรงตรง
ใช่
ใช่แล้ว
หน้าเรา นี่คือ
อันนี้คือตัวใหม่ล่าสุดก็คือเป็นคอลลิจิคอลลาเจนนะฮะคอลลิจินี่มาจากคอลลาเจนบวก original
ค่ะ
นะฮะ
คือยังไงอ่ะหมายถึงว่ายังไงน้องเชน่บอก
อาก็คือ
คอลคอลลาเจนที่
original คือยังไง
original
original ค่ะเอามาเป็นคอลลาจิ
ใช่คืออันนี้วัตถุดิบอันนี้ต้องบอกว่ามาจากประเทศญี่ปุ่นตัววัตถุดิบนะครับก็คือมันก็คือ
เอาจ้ะ
original นั่นแหละประเทศญี่ปุ่นคืออันเนี้ยเราทำวงการผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยมาปีนี้ร่วมปีที่หกแล้ว
อืม
เราก็มีทีมพัฒนาทีม อาร์ แอนด์ ดี อะไรเงี้ยแล้วแล้วประสบการณ์ตรงคือเมื่อปลายปีที่แล้วคุณพ่อดันหกล้มก็คือพาไปหาหมอตาม process ปกติอะไรแล้วก็เหมือนแบบว่าแกบอกว่าก็จะมีอาการแบบเอ้ยรู้สึกเสียวเข่าเสียวเข่า
ค่ะ
อืมอืม
เราก็เลยให้ตัวนี้ลองไปทานดูก็ก็ดีขึ้นนะ
เสี่ยวเข่านี่คือเดินเดินแล้วมีไม้ค้ำ
มีไหมเท้า
อ่าก็จะเสียวเสียแล้วก็รวมถึงคุณแม่เนี่ยคุณแม่ก็อายุหกสิบสี่แล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ จะมีอาการมีอะไรอย่างนี้ปกติแต่ว่าพอทานนี่ล่าสุดก็ไปเที่ยวไปทำบุญเก้าวัด
อ่าอ่าอ่าจะเริ่มขัด โอ
อะไรอย่างเงี้ยใช่คือเหมือนเหมือนเราก็เป็นความสุขของของลูกหลานนะนะที่
เดินปลอเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แบบว่าทำให้ท่านสบายใจขึ้นรู้สึกว่ามีที่พึ่งด้วยอะไรด้วยอะไรอย่าง
อืม
ใช่ค่ะอย่างคุณพ่อนี่ก็เดินตรวจตรวจงานเองเลยตอน
เงี้ยครับ
คนแก่เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องเข่า
เออ หลายคนก็คงจะรู้ว่าคอลลาเจนเนี่ยช่วยอะไรได้บ้างนะ
ตามข้อนะ
ลองไป search ใน Google ก็ได้คือวันนี้แทบไม่ต้องพูดเลยคอลลาเจนนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้จักแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เลยเลยทำในส่วนที่แบบว่าช่วยในเรื่องของเอ่อเนี่ยตัวไขข้อกระดูกที่แบบว่าเป็นคนสูงอายุนะเพราะว่าถ้าอายุมากขึ้นมันก็สร้างได้น้อยลงคือไม่เหมือนเด็กๆนะบางทีเด็กๆเป็นแผลหายเร็ว
เออ ค่ะ
ใช่
วัยรุ่นหน้าโดนแดดยังไม่เป็นไรแต่ถ้าคนสูงอายุนี่มันมันสร้าง
มันสร้างเองไม่ได้
ใช
ไม่ได้แล้ว
แล้ว
มันไปหมดแล้วนะกระดง
่คุณพ่อ
ใช่
กระดูกผิวพรรณ
อายุหกสิบเจ็ดนะคะ
หกสิบแปดเออหกสิบเจ็ดสิบแปดแล้วท้ายที่สุดเนี่ยคือเราก็ไปค้นพบว่าจริงๆมันทานเสริมได้
หกสิบแปด
อืม
มันเลยเรียกว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
แล้วผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะมัน
ครับ
ดียังไง
ดีอ่าก็คือจริงๆตัวนี้ต้องบอกว่าเราเราเป็นเจ้าเดียวที่ยังเป็นเบสที่ชงแล้วเป็นน้ำเปล่าคือมันจะ
มันดียังไง
ค่ะ
คือปกติเวลาคนทานคอลลาเจนเนี่ยจะมีประสบการณ์ที่ไม่ดีเช่นต้องปิดจมูกกิน
ข่าว
ใช่ทานไม่ได้ใช่ค่ะ
กินแล้วปากเหม็นคาวแต่ตัวนี้คือเนื้อเนี่ยชงเนี่ยประมาณนาทีหนึ่งก็จะใสเป็นน้ำเปล่าแล้วก็ทานง่ายไม่มีสีไม่มีกลิ่นเนี่ยเดี๋ยวผมชงให้ดูก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนรบกวนซ้อ
อ้าว เอาอันนี้มาทำไมเอามาทำไม
รบกวนซ้อซ้อซ้อชงให้หน่อยนะ
ซ่อซ่อ
ซ่อซ่อ
ครับ ใช้งานซ้อต้องต้องซ้อซ้อชงให้หน่อยครับ
ซ่อจ๋าซ่อชงหน่อย
ได้ค่ะได้ค่ะอันนี้คือ
อันนี้นี่คือผงของเขาเหรอจ๊ะ
อันนี้ผงคอลลาเจนนะฮะจริงๆใส่ในอาหารใส่ในน้ำหวานอะไรเนี่ยรสชาติไม่
ผงคอลลาเจน
ได้หมดเลย
เปลี่ยนเลย อ่ะหนูชงเลยลูก
เดี๋ยวพี่ขอลอง
อ่าหนูชงเลยลูกอ่าเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตคนให้ดู
นี่ค่ะ
มันจะใสเลยใช่ไหมจ๊ะ
คือไม่ไม่ใช่ไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับก็จะใส่เป็นน้ำเปล่านะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยเราก็มี lab test แล้วว่าไม่มีน้ำตาล
อ่ะน้องเจนจ๋าขอให้พิสูจน์ลงสักหน่อยหนึ่ง่
อ่าครับ อาพิสูจน์นี่
ใส่ละใส่
ใส่แล้วใส่
นะฮะ
ละอ่ะ
แล้ว
ใส่แล้วนะครับอีกสักครู่เดียวนะครับอ่า
ใส่แล้วเจ๊ เจ๊ชิมดิ
แต่
ชิมชิม
ขาวไหมขาวไหม
จริงๆจริงๆก็กินได้เลยนะ
ได้ครับ เป็นไงบ้างครับพี่สุทานแล้ว
เหมือนกินน้ำเปล่าเลย
อ
ไม่ขาวเลยใช่ไหม่
ไม่
า
เจ๊
รู้สึกอะไรเลย
นี่ไม่
อ่า
พี่เป็นคนที่แบบ
ขาวเลย
อะไรคาวๆไม่ได้เลยนมเนมพี่ยังกินไม่ได้เลยไม่ได้
ไม่ได้เลยนะไม่ขึ้นจมูก ครับผม
ถึงได้มีปัญหาพวกกระดูกไง
อืม
อย่างนี้
นะเนี่ยเดี๋ยว
นี่จัดไปจัดไป
ต้องสักหน่อยละอ๋อ
อันนี้เดี๋ยวจัดให้พี่สุเลยนะครับ
แล้ววันนี้มามีพิเศษป่ะ
ครับ มีแน่นอนนะครับวันนี้ที่นี่ที่แรกเลยนะครับผู้หญิงทำมาหากินนะครับปกติแล้วสองกระป๋องเนี่ยเกือบ สามพัน กระป๋องละพันกว่าบาท
ค่ะ
นะครับวันนี้พิเศษนะสองกระป๋อง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
อุ้ย
เท่านั้นไม่พอครับวันนี้ได้เจอพี่ๆที่ผมรักและเคารพนะฮะแถมฟรีอีกสองกระป๋องเลย
หุย
นี่เอาไปเลย
สี่แล้วเหรอได้สี่
สั่งให้ทันก็พอนะครับสี่กระป๋องเลยหนึ่ง
เดี๋ยว สี่สี่บอกนี่เท่าไหร่
พันเก้าร้อยเก้าสิบ เลยนะฮะจากเกือบ
เจ๊
ห้าพัน นะ แต่ว่าขอดอกจันไว้นิดเดียวว่าเฉพาะสามสิบคนแรกพอ
อ๋อสามสิบสาย
อ่า
โทร
แรก
นะครับ
ตอนนี้เลยโทรตอนนี้เลยที่เบอร์
โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สามนะครับหรือว่าใครที่แบบว่าไม่กล้าคุยโทรศัพท์เคอะเขินนะครับหยิบมือถือขึ้นมาแล้ว
ไลน์
add ไปที่ แอท ที เอส เอ็ม แปด นะครับ
ค่ะ
จัด
อ่า
ได้รายรายได้อีกกี่คนได้รายได้กี่
ส่งฟรีทั่วประเทศ
ไลน์ก็เนี่ยสามสิบคนแรกใครเข้าก่อนก็คนนั้นนะฮะที่สำคัญ
คน สามสิบคนแรกเหมือนกัน
เออ
นะครับวันนี้ใจดีจัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วย
ค่ะ
เท่ากับสี่กระป๋องนะพันเก้าร้อยเก้าสิบถูกมาก
ใช่แล้ว
ถูกถูกต้อง
เลย
สุดยอด
เก้าสิบบาท
เป็นไงอ่ะตอนนี้คุณพ่ออ่ะพอกินแล้ว
คุณพ่อเดินเดินตรวจงานปกติแล้วครับนี่
นี่ไง
กลับมาทำงานปกติเลยค่ะ
ล่าสุดสมาคมกาแฟเขาก็ทักเฮ้ยลือไปทำอะไรมา เออเดินมาตรงเลย
จริงๆการใช้ชีวิตอ่ะมันมีหลายๆหลายๆอย่างรวมกัน
ค่ะ
ครับ
เราใช้ให้มันกลมๆให้มันครบรอบก่อน
ใช่
อืม
ออกกำลังกายได้ไหม
ใช่ต้องออกกำลังกายถูกต้อง
อ่าตามวัยตามวัยกินอาหารให้ครบห้าหมู่ไหม
ครับ
ค่ะ
อ่าอารมณ์เบิกบานไหม
อืม
อืม
อากาศที่เราอยู่นั้นสดชื่นหรือเปล่า
หลายๆอย่างเนาะ
อืม
ไอ้พวกเสริมเนี่ยมันก็เป็นสิ่งจำเป็น
ช่วย
อืม
เป็นอันที่เราไม่สามารถหากินได้ในอาหารทั่วๆไปแล้วก็ปริมาณไม่พอ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเสริมอาหารอาหารเสริมเป็น
เสิร์ฟ
เสริมสิ่งที่ขาด
สิ่งที่ จำเป็นต่อต่อร่างกาย
ครับผมอันนี้ขอแทรกนิดเดียวคือปกติเนี่ยส่วนตัวประสบการณ์ตรงเลยคือคุณพ่อคุณแม่หรือผู้สูงอายุเนี่ยเป็นอะไรจะไม่ชอบกล้าบอกจะแบบเอ้ยเงียบเก็บกลัวลูกเป็นห่วงอะไร
จริง
ไม่เป็นไร
เงี้ยนะครับ
เกรงใจลูก
ไม่เป็นไรลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่ออันนี้เรามีบริการนะแบบว่าเอ้ยเซอร์ไพรส์คุณพ่อคุณแม่นะเดี๋ยวส่งไปให้ที่อยู่ต่างจังหวัดก็ได้ส่งฟรีนะให้ลูกโทรมาสั่ง
อ๋อ อ๋อส่งฟรีด้วยเหรอคะ
ส่งฟรีด้วยนะครับก็ก็
อ่า
โทรมาแล้วกันนะฮะย้ำอีกทีหนึ่งนะศูนย์สองศูนย์สาม
สามสิบท่านแรกเลย
ศูนย์ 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 สาม สามนะครับสามสิบท่านแรกนะฮะครับ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณน้องเชนแล้วก็ซ่อคนสวยของเรานะน้อง
อ่าฮ
ครับ
เจนนะ
ะ
อาซ้อ
ที่เอาของที่ดีมาแนะนำเรานะคะดีมากๆเลยนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณซ้อด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นานๆมาออกรายการด้วยกัน
ซ่อสวยนะยิ่งมีลูกยิ่งสวยอ่ะ
สวยมากเลยได้ถ่ายรูป
วันหลังวันหลังมาคุยเรื่องลูกได้ไหมอ่ะได้ได้ได้มาเล่าเรื่องลูก
ได้เลยได้เลย
เดี๋ยวอุ้มลูกมาอย่าง
ให้ฟังอ่ะ
ครับ
งี้
อยากอยากให้เขาคุยเรื่องบ้านด้วยอ่ะ
ผม เอ่อบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวต้นปีหน้าเสร็จแล้ว
โอ้ นี่มี มีใครรู้หรือเปล่าว่าบ้านเนี่ยเขาไปมูมานะฮะ ตอนแรกเขาไปเจอบ้านไม่ใช่ว่าตั้งใจไปแล้วแบบว่าเออไปดูบ้านเสร็จเมียบอกอยากได้
เออ
แต่เงินไม่พอ
ครับ
พี่เชนทำไงไปมูเอ้ยคราวหน้ามาคุยเรื่องนี้
ไปมู ได้เลยได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวบ้านบ้าน
ประมาณกี่ล้านโดยโดยประมาณ
กี่ล้านกี่ล้านคะ
เบ็ดเสร็จแล้วร้อยร้อยสี่สิบเจ็ดล้าน ยังไม่รวมแต่ง
สำลักเลย
ถ้างั้นคราวหน้า
ขอขออีคิว
เออ
ต้องรบกวนน้องเชนนะ
ได้ไหมพี่เชนขอนะเจมขออีคิว
ได้ครับ
ได้ได้
ได้
นะขอ
ได้
เลยครับ
อีคิว
ค่ะ
เพราะทุกวันนี้บ้านพวกพี่ใหญ่กว่าศาลพระภูมินิดเดียวเอง ต้องมาต้องมาเนาะคุณแม่เนาะ
โอเค
ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่วันนี้มีคำคมน้องเชนฟังคำคมอ่ะมาฟังคำคมจากคุณแม่สุค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับก่อนจะคำคมผมขอมีของฝากพี่ๆด้วยครับอ๋อ
อุ้ย งั้นคำคมเอาไว้ที่หลังเลยค่ะ
นี่โอ้อ่าขอมอบให้เลยนะ
อุ้ยน้องเชน
ขอบคุณ
ครับหนึ่ง
ขอบคุณ
นะคะขอบคุณ
กระเช้าเลย
ขอบคุณค่ะ
ให้คนด้วยนะแล้วคนอยากกินคือวัยนี้ด้วย
ได้ครับ
คนนี้สมควรที่สุดเลยนั่งใกล้ๆพี่นึกว่าเสียงก๊อบแก๊บ
อ่าและคำคมของเราวันนี้นะคะความรักต้องอาศัยคนสองคนแต่ถ้าอยากเลิกจนต้องอาศัยสองมือนะจ๊ะนะคะ
มาหากินทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ